วัดกำแพงเดี๋ยวนะ ไอ้นี่บอกว่าวัดนี้บอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูวัดแป๊บนึงครับ ชื่อวัดยาวๆไม่น่าใช่แล้วครับ วัดบางอะไรไม่รู้ โอ้ยแม่ง เข้าสู่ เอ็ม จี จะรู้ไหมเนี่ย ถนนบางพรมเจอแล้วเว้ยมีป้ายบอกทางเสือกบอกขาฝั่งนี้โอ้ขออภัยคำหยาบ หวังว่าบอกทางตรงไปนะครับถนนบางพรมแต่ไม่บอกแม่งต้องเลี้ยวไหนนี่บรรลัยอีกแล้วครับ ชอบเป็นอย่างเงี้ยครับ ป้ายครับ มาบอกกันแล้วก็จากไปอะไรอย่างเงี้ยแบบถนนบางพรมตรงไปครับจากนั้นก็มึงไปหาเอาเองอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยรถหรูว่ะข้างหน้า ต้องยูเทิร์นกลับแน่เลย ซ้ายนี่บอกว่า ขวาไม่ใช่เหรอถนนบางพรม พานนก ชิบหายละไปทางไหนวะเนี่ย จะถามใครวะ ตรงไหนที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้แม่งกูว่าแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยป้ายบ้านเรา บอกตรงไปถนนบางพรมพอตรงมาแม่งทิ้งกูเลยอะไรเงี้ย ให้ไปไหนต่อเนี่ยบางพรม บ้าไปแล้ว ทำไมไม่บอกให้หมดว่าบางพรมยูเทิร์นอะไรเงี้ยถนน หลงอีกกี่รอบเนี่ยเสียเวลามากเลย โรงเรียนวัดปากน้ำฝั่งเหนือ ขี้เกียจแวะเปิด จี พี เอส ครับไม่ใช่อะไรครับ เสียเวลาครับสายนี่นี่ไปไหนวะเนี่ย ถ้าไม่ถามก็หลงอะเอาถนนบางพรม เอาถามนี่น่าจะรู้อ่ะ แม่งกินกินอะไรกันวะน่ากินชิบหายเลยข้าวแกงปักใต้ โทษนะครับ ถนนบางพรมไปทางไหนครับ ถนนบางพรมนะครับ ถามผิดคนโม่เนี่ย ชิบหายแล้วหันซ้ายหันขวา ไม่รู้แน่เลย อ้าวชิบหายให้ไปถามนุ่นเดี๋ยว พี่ครับ
ไหนครับ
ถนนบางพรมไปทางไหนครับ
บางคมก็มี วัดบางคมมันจรัญ
ซ้ายนี่เหรอครับ
เขาจะสามห้าบางคมมันเลยมาแล้วนี่
บางพรมที่มันเป็นวัดวัด ที่มันจะมีมีวัดอยู่ข้างในถนนบางพรมอ่ะ
บางคม
วัดบางแขกอะไรสักอย่างอ่ะ
เขาบอกว่าจรัญไหน
มันอยู่ซ้ายฝั่งซ้ายอะครับ
มันอยู่นี่ไงจรัญสามสามห้า
ถามใครดีวะ
เพราะว่ามันอยู่จรัญสามสิบห้าซอย
เข้าทางนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้เหรอ เปิด จี พี เอส ก็ได้วะ
จะออกยากที่ต้องไปกลับรถมัน
อ๋อเดี๋ยวมันกลับรถแล้วตรงไปสุดนี้แล้วไปไหนต่อครับ
ก็ต้องย้อนอยู่ดี
โอ้
ไม่มีทางพี่ลัดเข้าซอยนี้ก็ได้เนี่ย
ซอยนี้เราเลี้ยวซ้ายใช่ป่ะครับ
เออเลี้ยวซ้ายไปตามทางเขาเลยแล้วก็มันจะมีสามแยกอีกสามแยกเดี๋ยวพี่ไปถามไอ้จินอีกทีหนึ่งว่าพี่จะออกทะลุทางนี้ได้
ถ้าถ้าจะไปที่ถูกนี่คือข้ามสะพานใช่ไหม
ไปแล้วมันต้องไปกลับรถอีกไกลกลับรถอยู่นู่นอีก
กลับแล้วก็ยูกลับมาที่เดิม
มาที่เดิมครับ
แล้วก็ไม่ต้องข้าม
อ่า
อยู่ซ้ายมือใช่ไหมครับอ๋อมันคือถนนบางพรมใช่ไหมครับ
ถนนบางพรม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปกลับก็ได้
เออครับ
หรือซอยนี้มันไปได้ครับ
ตอนนี้มันออกจรัญสิบสามมันออกจรัญสนิทวงศ์เหมือนเดิม
โอ้โห โอเคครับไม่เป็นไร ไกลก็ไกล โอ้ยโก เสียเวลาว่ะ เริ่มหงุดหงิดแล้วครับ อยู่ไปอยู่มาอยู่ไปอยู่มา จะถึงไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่อยู่ตรงตำรวจเมื่อกี้นะบรรลัยเลย ร้อนชิบเป่ง จำได้ว่ามันอยู่ตรงสะพานอ่ะ ต้องข้ามไปฝั่งนู้น อ่ะเฮ้ย สอนอ บางเสาธง จะเจอสอนอไหมเนี่ยกลับรถตรงไหนวะเนี่ย หาที่กลับรถกัน ไม่ใช่แม่งมีด่านอีกนะ อย่ามาจับกันเลยผมหลงมาหลายรอบแล้วเนี่ย ให้ผมหาทางไปให้ถูกเถอะ วัดตโนดไม่ใช่แล้วครับ มาซะเร็วแม่งหลงครึ่งชั่วโมง ออกขวานะเข้าทางหลักกัน ไปกลับรถใช่ไหมครับ ตรงไหนว่ากลับรถ เดี๋ยวหาทางกลับรถกัน นี่ไงแม่งซอยแถวนี้แน่เลย ออกทางขนาน กลับรถชิดซ้าย ซ้ายตรงนี้ก็ได้ป่าวะ ไม่ใช่แม่งพาอีกทางนะ เฮ้ยเชี่ยมีด่านป่ะ สวยละ ตำรวจอีกโอ้ ขออภัยพี่ขอแซงแบบไม่ลั่นหน่อย ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยหมาอ๋อระดาวันนี่ไงหมานี่มันจะไปอยู่หน้าหมู่บ้านเรานี่เอง อะไรเนี่ยติดอะไรวะ เค เอฟ ซี เฮ้ย อากาศก็โคตรร้อน เริ่มร้อนแล้วตอนนี้แดดออกแล้ว เงาะโรงเรียน คือปลูกในโรงเรียนหรือเปล่าครับ ก็ไม่รู้นะเงาะโรงเรียนทำไมต้องเงาะโรงเรียนวะ โอ้ยมีศูนย์อาหารด้วย เดี๋ยว โอ้แล้วพี่บอกยูเทิร์นอยู่ไกล ไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ข้ามก่อนบอกวะ ทำได้งงดีนะ นี่มั้งยูเทิร์นโอ้ยเปิดประตูพี่ไม่ดูเลยนะ เชิงสะพานครับโอ้โห คืออะไรวะ ลองรถออกครับคันสีเหลืองครับ มา ห้ามลงครับคราวนี้หลงย้อนแน่นอนครับย้อนสอนครับ เดี๋ยวจะไปไม่ถึงครับ มันต้องอยู่แถวนี้เหรอวะ ถนนบางพรมนี่ไงบอกให้ตรงไป สักพักป้ายมันก็หายไปก็ไม่รู้ไปไหนต่ออะไรเงี้ย เร็วจริงๆ ทิ้งกันได้ลงคอ นี่ป่าวะนี่ไงนี่ไงนี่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 ใช่ป่าวะมันไม่ใช่มังซอย ไม่ใช่ครับ วะ เส้นนี้ป่าวะ ซอยจรัญสามห้านี่เหรอ วะทำถนนใหม่จำไม่ได้เนี่ยต้องเป็นตรงนี้นะครับ ชัวร์ครับชัวร์ใช่ป่าวะ ทางแม่งคุ้นๆบางพรมครับโอ้โหแม่งทำถนนใหม่ถึงว่าจำไม่ได้ ทำทางใหม่หมดเลยอ่ะโอ้โหแม่งเอ้ยเลี้ยวตั้งแต่แรกถึงแล้วเนี่ยโอ้โหหงุดหงิดเลยครับพี่น้อง ไปทางไหนวะเนี่ย จะถึงแล้ว หลงครับหลงครับ เอาเวลาคืนมาเวลาที่หลงคืนมา โอ้สายหลงเว้ยวันนี้กะจะเป็นแบบเทพๆแบบมาถึงปุ๊บโป๊ะปะโป๊ะปะเรียบร้อยโหแม่งหลงเหมือนเดิม อย่าบอกจะเปิด จี พี เอส ครับโคตรงงเลย คือขี้เกียจมานั่งเปิดจอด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 อยู่อย่างเงี้ย ไม่ถึงสักทีเสียเวลาครับเรา คือป้ายป้ายมันแย่มากครับ ผมบอกตรงไปถนนบางพรมแล้วมันก็ทิ้งเลยอะ ไหนวะ เอาทีนี้มาหลงหาหาร้านอีกแล้วเนี่ยปัญหาใหญ่แล้ว อ้าวชิบหายแล้วเฮ้ยคนละเส้นนี่หว่า นั่นไง ชิบหายร้านอยู่ทางไหนวะ งงเลยทีเนี้ย อ้าวเฮ้ย ทางเข้าใช่แต่หายไปไหนวะ เอ้าถนน แก้วเงินทองเปลี่ยนชื่อถนนนะเว้ย สวยละสวยละสวยละ ผมว่าผมหลงวะเดี๋ยวนะ ที่จอดรถคนพิการ ถามคนแถวนี้แม่งขี้เกียจเปิด จี พี เอส จริงๆเลย ดู กี่รอบแล้ววะเนี่ย ต้องรีบกลับบ้านซะด้วย วัดเทพพลครับ โทษนะครับวัดเทพพลอยู่ตรงไหนครับ วัดเทพพล
ออกเซเว่นเนี่ยตรงไปแล้วยูเทิร์นไปฝั่งนู้นอ่ะ
เลี้ยวขวาใช่ไหมครับ เลี้ยวขวาตรงไป
มันมีทางตัดใหม่ขั้นอยู่อ่ะต้องไปกลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเลี้ยวเลี้ยวขวาตรง
เลี้ยวขวาเซเว่นเนี่ย
ครับ
ขี่เลยสุดทางเจอตัดไฟแล้วเลี้ยวซ้ายกลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
เข้าซอยเดิม
อ๋อ
วัดใหม่เทพพลอ่ะ
เส้นเดียวกันนะพี่
ตรง
พี่เลี้ยวขวาเสร็จพี่วิ่งตรงไปฮะถ้าเกิดไม่มีตัดใหม่พี่ก็ตรงแต่นี่มันมีตัดใหม่ก็ไปยูเทิร์นแล้วเข้าซอยเดิม
อ๋อตรงไปสุดตรงไปแล้วไปทางไหนต่อนะครับ
มันมันจะบังคับพี่เลี้ยวไปยูเทิร์น
ครับ
ยูเทิร์นปุ๊บพอยูเทิร์นมาเจอซอยแรกเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
อ๋อ
ไปเรื่อยๆเลยตามทาง
ยูเทิร์นนี่คือถนนใหญ่เหรอครับ
ใช่ใช่มันเป็นราชพฤกษ์ไง
อ๋อมันทำถนนใหม่เหรอครับทั้งเส้นใหญ่เลยเหรอ โอ้โหว่าละ วัดเทพพลใช่ไหมครับ อือแม่ง เจ็บไหมล่ะ ทำถนน ทั้งเส้นใหม่เลยนะครับตัด แล้วใครจะไปจำได้วะ ผมไม่ได้มาแค่ปีเดียว ลงได้มันลงโอ้โหแม่งไม่พ้นเว้ย ลงฟุตบาทนี่หน้าทิ่มแน่เลยครับโอ้ย โอ้ถอยโอ้โหถอยแค่แปดร้อยตรงเนินนี่ ยิ่งกว่าชีวิตอีก โอ้โห เลี้ยวขวาเซเว่นใช่ไหมครับ เหนื่อยใช่ไหม ทำถนนใหญ่ตัดโอ้โหแล้วใครจะไปรู้วะ วัดเทพพล วัดเทพพลครับบางพรมสี่ ร้านมันอยู่แถวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จำได้ว่าร้านมันอยู่แถวนี้นะ เล่นทำ ถนนใหญ่ตัดอย่างนี้ใครจะไปจำได้วะ มันจะมีปั๊มอยู่นะจำได้อยู่ ไม่ได้มานานนี่เลอะเลือนแล้วนะครับ โอ้โห เมื่อยครับ ลัดวัดประสาท ตรงไปเรื่อยๆมันจะมีทางบังคับเลี้ยวซ้าย เฮ้ยมันไม่น่าทำตัดขนาดนี้นะ เย็นเป็นสุข บางพรมยี่สิบวัดเทพพล อยู่ฝั่งนู้นได้ไงวะ ไม่ใช่ละมั้ง เราอยู่เราจะอยู่ไปแล้วแม่งไม่ใช่นี่กลับไงวะ เออแต่นี้มันก็เป็นถนนใหม่นะ ใช่เหรอวะ เชื่อคนแถวนี้ก็ได้วะ เอาวะ วัดเทพพล ไหนวะหาเลี้ยวซ้าย วัดใหม่เทพพล เดี๋ยวดูดิมันจะใช่ไหม เดี๋ยวลงครับช้าๆนิดนึง ทางมันไม่ไม่ใช่แล้วเอ้ยใช่ผมวะ ตึ๊บเลยครับ พี่น้องใช่เหรอวะ